อะไรวะนะ
ประกาศ ประกาศ แถลงการณ์จากสำนักงานคนบ้าคนปยอ แห่งประเทศเขมร ที่ส่งสารถึงประเทศไทย เนื้อใจความนั้นมีอยู่ว่าทางเราขอให้ประเทศไทยต้องหยุดจัดงานสงกรานต์ ณ บัดนาว และเอางานสงกรานต์ที่พวกคุณนั้นจัดกัน เอามาคืนเจ้าของเก่าประเทศเดิมซะ เพราะนี่คือวัฒนธรรมเก่าแก่ที่มีอายุเป็นพันๆ ปี
พันปี พ่อง
ของจักรวรรดิเขมรโบราณของเรา แต่ประเทศไทยนั้นกลับขโมยวันสงกรานต์ของเราไปใช้อะนะ จนมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยอย่างมากมาย จนทำให้ประเทศไทยนั้นรวยไปแล้วละมั้ง คนทั่วโลกเขารู้ว่านี่คือวัฒนธรรม ธรรมเนียมของเขมรเรา และประเทศของเรานั้นไม่ได้มีแค่วันสงกรานต์ที่เป็นวัฒนธรรมเขมรอย่างเดียว ที่จริงประเทศของเรานั้นมีศิลปะวัฒนธรรมมากมายหลายแบบเลยนะ แล้วนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศกัมพูชา
ก็โทรศัพท์หาย วันก่อนก็แขกตีด้วยหอยเขมร เมื่อวานปืนฉีดน้ำนักท่องเที่ยวก็โดนเด็กเขมรขโมยไปอีก
พี่เหมียวเพ่
เมื่อวันก่อนนู้นร้านอาหารในประเทศเขมรก็ขึ้นราคาอาหารนักท่องเที่ยว 10 เท่า
พี่เหมียวเพ่
ล่าสุดสดๆ ร้อนๆ เด็กเขมรอาสาถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยว โดยใช้กล้องนักท่องเที่ยวถ่าย แล้วมันก็วิ่งเอาไปเฉย
พี่เหมียวเพ่ ให้ไอ้จ๊าดมันพูดเสร็จก่อนได้ไหมนี่ พี่เหมียวจะพูดอะไรนักหนา เขายังอ่านไม่จบเลยนี่
มันอึดอั้นตันใจกับคำว่าชาวต่างชาติมาเที่ยวเขมร เขาต้องการรับรู้วัฒนธรรมเขมร เป็นอย่างไรล่ะ วัฒนธรรมเขมรแต่ละอย่าง เป็นประสบการณ์ชีวิตกับคำว่าเขมรสิมึง แม่เบอ
ถึงไหนแล้ววะ อ๋อ เรานักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังประเทศกัมพูชา เขาก็ต้องการดูวัฒนธรรมอันดีงามของเราอะนะ
ล่าสุดร้านค้าเขมรทอนเงินทอนนักท่องเที่ยว ปรากฏว่าเงินที่ทอนไปเป็นดอลลาร์ปลอม
พี่เหมียวเพ่
โทษ โทษ
ดังนั้นประเทศไทยต้องหยุดจัดงานเทศกาลวันสงกรานต์เดี๋ยวนี้ ณ บัดนาว
เป็นพระบิดากูละมาสั่ง
เอาเลยไหมเพ่
เอ้ย ใจเย็นไอ้สอง ฟังไปก่อน
หรือประเทศไทยจะจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับประเทศกัมพูชาของเรา อย่างน้อยก็ 25% นะ เพราะว่าเทศกาลวันสงกรานต์ที่เขาสาดน้ำกันโครมๆ อยู่นี่ มันคือวัฒนธรรมของเขมรเรา จบแถลงการณ์สำนักงานคนบ้าคนบอ คนปยอ คนสมองกร่อน คนอับวันอับเดือนอับปี อับ 365 วัน หน้าถนนคอนกรีต หน้ายางมะตอย หน้ากินหอยเขมรเน่ารัดท้องเสีย หน้าหน่อไม้ หน้าตอสระแอดแปด ตดดังแป๊ดแป๊ด หาน้ำล้างตูดน้ำไม่ไหล หน้าไข่ข้าวไข่เน่าไข่บูด เดินตดดังปูดปูด ตามแบบฉบับเขมรโบราณเอ่ย
อะไรคือหน้านอแปดวะ
ก็มันคือหน้าฤดูหน่อไม้ในประเทศเขมรไงเพ่แล้วเขาก็เดินไปเจอแปดหนอนี่ พี่เหมียวจะคิดอะไรเยอะแยะเพ่
อ๋อ ที่มาของคำว่าเขมรหน้านอแปดนั่นเอง
พี่เหมียวเพ่คนเขมรเขาจะเก็บค่าลิขสิทธิ์สงกรานต์แล้วนี่ โดยคนบ้าเขมรบอกว่าจะเก็บค่าลิขสิทธิ์สงกรานต์ต่อประเทศไทยถึง 25%เลยนี่ทำยังไงดีเพ่ประเทศมหาอำนาจมโนแห่งอาเซียนนี่ข่มขู่เรามาแล้วนะเพ่
ถ้าอย่างนั้นประเทศไทยต้องทำเหมือนพ่อใหญ่ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา
พี่เหมียวจะทำยังไงเพ่
ตอบโต้ภาษีเขมรที่จะเรียกเก็บภาษีหรือว่ารายได้เป็นเปอร์เซ็นต์คำว่าสงกรานต์ที่ใช้ในประเทศไทย ที่เราคนบ้าเขมรจะมาเก็บของเรา
แล้วพี่เหมียวจะตอบโต้ยังไงล่ะเพ่
โดยทางประเทศไทยของเรานั้นจะตอบโต้เขมรโดยการเก็บภาษี
ภาษีของอะไรเพ่
นี่เลย ทางเราจะเก็บภาษีขอทานเขมรในประเทศไทย เพื่อเป็นการตอบโต้พวกคนเขมรบ้าที่จะมาเก็บตังค์ลิขสิทธิ์ค่าสงกรานต์ที่เขาอ้างว่าเป็นของประเทศเขมรของพวกเขา แล้วก็มาเรียกเก็บรายได้ที่จัดงานสงกรานต์ในประเทศไทยถึง 25%
แล้วพี่เหมียวจะเก็บภาษีคนเขมรที่ขอทานในประเทศไทยอย่างไรล่ะเพ่
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องใจดีกับคนเขมรที่มาขอทานในประเทศไทยก่อน
ทำยังไงเพ่
โดยทางเราจะหาจุดตามสะพานลอย ตามถนนในเขตกรุงเทพที่ทางเราดูแล้วน่าจะเป็นทำเลทองของพวกขอทาน เราจะจัดให้เขาและให้เล่าคนเขมรพวกนั้นนั่งขอทานฟรี
เอ้าพี่เหมียวทำแบบนี้ทำไมล่ะเพ่จะให้เขามานั่งฟรีในประเทศไทยได้ไงเพ่พี่เหมียวบ้าไปแล้วนี่
มึงฟังให้จบก่อนดินั่งขอทานนะฟรีแต่ถ้ามึงลุกเมื่อไหร่มึงเสียทันที10,000 บาท
แล้วถ้าเขาไม่ลุกแต่เขากลิ้งลงสะพานลอยล่ะเพ่
ก็ถือว่าเป็นการหลบเลี่ยงภาษีเราก็ต้องปรับเข้า100,000 บาท ต่อมาเมื่อเขามีรายได้จากการขอทาน เราก็จะเก็บภาษีของเขาอีก
เก็บเท่าไหร่เพ่
เราจะเก็บภาษีรายได้ของขอทานเขมรเป็นจำนวน 500%
คือเท่าไหร่เพ่
ก็ถ้ามีคนเอาเงินมาให้ขอทานเขมร1 บาท คนเขมรที่ได้ตังค์1 บาทก็ต้องเสียภาษี500 บาท โอเคไหม กูคิดภาษีถูกหรือเปล่าวะสมองกูก็ตกเลขซะด้วย ส่วนอาชีพขอทานเราจะไม่เก็บลิขสิทธิ์เพราะว่าลิขสิทธิ์การขอทานมันเป็นของเขมรเขาเอง ทางเราจะไปเก็บลิขสิทธิ์เขาไม่ได้
คนเขมรฟังแล้วเจ็บจี๊ดแปลกๆเลยนี่
เป็นไง แค่เราเอาขอทานเขมรเข้ามาอยู่ในระบบก็จบแหละไหนๆขอทานเขมรนั่งกันเกลื่อนกรุงเทพอยู่แล้ว ก็เก็บภาษีเข้าซะเลยแม่เบอร์
สุดยอดไปเลย ผู้ว่าเหมียว ผู้ว่ากทมนี่
กทมย่อมาจาก
กลางทุ่งสังหารพนมเปญเมียงพระพี่
ต่อมาทางประเทศไทยของเราจะตอบโต้โดยการจะขึ้นราคาผงชูรสแล้วก็ผงปรุงรสทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเขมรจะนำเข้าจากประเทศไทยก็ต้องจ่ายแพงหน่อยแหละถึงจะได้
โอ้โห ถ้าแบบนี้นี่ คนเขมรตายแน่เลยนี่ คนเขมรก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปจิ้มกับมะม่วงกินเลยนี่ อีกทั้งหอยตากแดดเขมรอีกนี่ ไม่มีชูรสก็ไม่แซ่บสิพี่ ถ้าคนเขมรขาดชูรสจากประเทศไทยไป อาจจะตุยถึงครึ่งประเทศได้เลยนี่ บ้าบอ
ต่อมาสิ่งที่ประเทศไทยจะเก็บภาษีเขมรนั่นก็คือ การพูดภาษาไทย ถ้าคนเขมรคนไหนพูดภาษาไทย เราจะเก็บคำละ 5 บาท ตัวอย่างเช่น คนเขมรพูดภาษาไทยคำว่า สวัสดีครับ เขาก็ต้องจ่ายค่าพูดทันที 20 บาท
แล้วถ้าคนเขมรเขาจะเก็บค่าคนไทยที่พูดภาษาเขมรบ้างล่ะพี่
เรื่องนั้นนั่นล่ะ คนไทยไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว
ทำไมพี่
เพราะว่าไม่มีคนไทยคนไหนอยากจะพูดภาษาเขมรหรอกเบ๊เบอ ว่าแต่อันนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย
มนุษย์เอ็กเมนขแมร์พี่
ฮะ มนุษย์เอ็กเมนขแมร์ถ้าขึ้นชื่อว่าเอ็กเมนที่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์เขาก็ต้องมีความสามารถอะไรสักอย่างสิวะ
ใช่พี่
และความสามารถเขาก็คือ
ความสามารถเขาก็คือ เป็นคนที่ไม่มีสมองพี่แล้วก็สามารถทำตัวเหมือนคนบ้าได้ด้วยนี่
แม่คนเขมรแต่รับประคุณท่านเต็มๆกันทั้งนั้นแม่เบอต่อไปสิ่งที่ประเทศไทยจะเก็บภาษีเขมรนั่นก็คือ วัฒนธรรม ศิลปะ การแสดงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของประเทศไทย ที่เราคนเขมรไปเต้นไปรำไปแสดงแล้วก็เกิดรายได้ ทางประเทศของเราจะเก็บให้หมด
สองว่านี่สภาพแบบนี้พี่คงไม่มีปัญญาจ่ายหรอกพี่
คิดได้ไงวะ จะมาเก็บค่าลิขสิทธิ์วันสงกรานต์ที่เขาบอกว่ามันเป็นของเขมรของพวกเขา แล้วยังมีหน้าจะบอกว่าต้องจ่ายขั้นต่ำอย่างน้อย 25% ด้วยนะ คนสมองปกติไม่น่าจะคิดอะไรแบบนี้ได้ แบบเบอร์ ท่านใดที่หลงเข้ามาดูคลิปบ้าบอของเรา กรุณากดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แบบมากรดตุ้ยโคนกระเด็นเข้าปาก ส่วนท่านใดคิดว่าทางประเทศไทยควรจะเก็บลิขสิทธิ์อะไรจากเขมรก็คอมเมนต์มาได้เด้อ EP นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ มีหิงประ